สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับ EP ที่1นะครับ EP แรกของพวกเรานะครับเกี่ยวกับทัศนธาตุนะครับในเรื่องของทัศนธาตุหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Element of Art หรือ Visual Art เนี่ยนะครับ นักเรียนก็ จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าอยู่ในวิชาของ ศิลปะที่เรียนเรื่องทัศนศิลป์เนี่ยนะครับในปีการศึกษานี้นะครับที่เราเรียนไปที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีทั้งหมด ไม่กี่หัวข้อที่เป็นหลักๆนะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นที่เรากำลังจะเรียนรู้ต่อไปนี้นะครับก็จะมีเรื่องของจุดนะครับที่เป็นดอทที่เป็นที่เกิดขึ้นเองนะครับจากธรรมชาติหรือว่าเกิดขึ้นที่มนุษย์สร้างขึ้นใช่ไหมครับ อย่างที่สองเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของvalue นะครับหรือการแรงเงาน้ำหนักความอ่อนแก่นะครับหรือแม้กระทั่งพื้นที่ว่างที่เป็น space ใช่ไหมครับในการจัดงานองค์ประกอบของศิลป์เนี่ยนะครับในการวางงานศิลปะหรือว่าการวาดภาพเนี่ยก็จัดพื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับดูความเหมาะสมดูความ balance ดูความสมดุลต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งจะเป็นในเรื่องของ texture นะครับที่เป็นพื้นผิวเองก็ตามนะครับว่ามีพื้นผิวอย่างไรนะครับในการสร้างงานศิลปะนะครับเราสัมผัสได้ไหมสัมผัสแล้วจะเกิดอะไรนะครับความรู้สึกเราจะเป็นอย่างไรหรือว่าเราต้องการวาดออกมาให้สื่อถึงอะไรของพื้นผิวนั้นๆนะครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของสีเองที่เป็นเรื่องพื้นฐานนะครับที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องรู้จักนะครับว่าพื้นผิวแล้วก็ต้องมีการใช้สีหรือสีแต่ละต่างๆเนี่ยเหมาะสมกับ งานอะไรนะครับหรือผลงานศิลปะแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับว่ามีลักษณะแบบใดบ้างในเรื่องของทัศนธาตุนะครับที่นักเรียนต้องเรียนรู้เป็นพื้นฐานก่อนที่จะไปสร้างงานศิลป์นะครับ ไปกันครับ จุดหรือดอทนะครับ ในภาษาอังกฤษใช่ไหม DOT ใช่ไหมครับเป็นงานที่เกิดขึ้นนะครับก่อนที่จะเป็นเส้นนะครับเป็นรูปทรงรูปตั้งร่างต่างๆนะครับ จุดมีจุดเล็กๆหลายๆจุดนะครับนำมารวมกันนะครับซึ่งจุดเนี่ย ก็จะเป็นจุดแรกๆนะครับของเส้นเป็นการเริ่มต้นของเส้นที่มี2ลักษณะด้วยกัน จุดแบบแรกเนี่ยเราเรียกว่า born creative nature นะครับหมายความว่ามันเกิดขึ้นจากธรรมชาตินั่นเองนะครับเป็น อย่างเช่นอะไรเรื่องจุดที่อยู่บนเสือดาวใช่ไหมหรือว่าลวดลายที่มันเกิดจาก จุดต่างๆที่มันเกิดที่ไหนผีเสื้อใช่ไหมครับ ที่ผีเสื้อเองหรือใน ลวดลายที่มันเกิดขึ้นจากธรรมชาตินะครับที่เราเห็นหรือดินทรายเนี่ยก็มีเรามองแล้วเห็นเป็นจุดใช่ไหมครับเป็นเม็ดเล็กใช่ไหมครับ ในตรงนี้ครับนักเรียนต้องหัดสังเกตต้องหัดสังเกตกันนะครับหรือว่าจุดที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์นะครับที่เป็นการสร้างสรรค์โดยมนุษย์หรือ born creative human อย่างนี้ใช่ป่ะ แต่ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมนะครับซึ่งนำจุดแต่ละจุดมาสร้างเป็นภาพนะครับโดยการ create ขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับธรรมชาตินั่นเองนะครับเป็นการสร้างงานศิลปะนะครับวิธีการ ในเรื่องของลายใช่ไหมครับในเรื่องของเส้นใช่ไหมครับก็จะมีลักษณะ พื้นฐานในการสองชนิดก็คือมีเส้นตรงเส้นโค้งใช่ไหมครับที่เรานำมาสร้างมันก็เกิดจากจุดก่อนปุ๊บเราให้ลายเป็นเส้นใช่ไหมครับ อันนี้เรื่องลายเนี่ยหรือเรื่องเส้นเนี่ยนะครับก็เมื่อนำทั้งสองชนิดมาสร้างเป็นตัวงานหรือว่าสร้างในรูปแบบต่างๆก็จะมีความรู้สึกที่แตกต่างกันมากมายเช่นเส้นแนวระดับหรือเส้นแนวนอนเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกที่แบบว่ารู้สึกสงบราบเรียบใช่ไหมครับหรือเส้นแนวดิ่งเนี่ยเราจะรู้สึกความมั่นคงเที่ยงตรงใช่ไหมหรือเส้นที่มันเฉียงลงมาใช่ไหมครับลูก ก็ได้ความรู้สึกไม่มั่นคงใช่ไหมเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับหรือเส้นต่อนะครับเส้นต่อก็คือแนวดิ่งแนวระดับใช่ไหมครับแล้วก็โค้งปุ๊บเป็นหักฉากอะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกความแข็งแรงใช่ไหมครับหรือเส้นโค้งใช่ไหมครับเส้นโค้งก็รู้สึกถึงความอ่อนโยน เส้นคดใช่ไหมครับก็ให้ความรู้สึกการเคลื่อนไหวใช่ไหมครับ หรือเส้นต่อต่างๆที่ความรู้สึกมีความแตกแยกใช่ไหมครับเส้นต่อนะครับปุ๊บแล้วก็มีการต่อกันระหว่างกลางอะไรเงี้ยครับหรือว่าเส้นหยักนะครับก็ให้ความรู้สึกแข็งกร้าวไม่แน่นอนหรือว่าขรุขระอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเส้นซิกแซกก็ให้ความรู้สึกตื่นเต้นรุนแรงนะครับหรือเส้นขดมัวหรือเราเรียกว่าเส้นฟรีสไตล์อะไรเงี้ยนะครับให้ความรู้สึก สับสนใช่ไหมไอ้เรื่องเส้นแบบนี้ก็สามารถนำไปสร้างในงานศิลปะถัดไปได้ครับ นะครับ พอพูดถึงเรื่องรูปร่างรูปทรงเนี่ย ก็อาจจะนำเรื่องของเส้นหรือ มาหรือเรื่องจุดมานะครับมาสร้างเป็นรูปทรงต่างๆรูปร่างต่างๆซึ่งมันมีหลายแบบนะครับที่นักเรียนสามารถนำมาสร้างเป็นผลงานศิลปะได้นะครับลักษณะโดยส่วนใหญ่ในรูปร่างก็ จะมีลักษณะที่เป็น2มิติโดยส่วนใหญ่ซึ่งนี้เป็นรูปทรงรูปทรงก็จะมีลักษณะที่เป็นเริ่มเป็น3มิติมากขึ้นมีความยาวความลึกมากขึ้นใช่ไหมครับดังตัวอย่างที่ครู แนบมาให้ดูครับถ้าพูดถึงความอ่อนแก่หรือความเข้มข้นเนี่ยเรียก value นะครับก็คือความการใช้สีอ่อนหรือสีเข้มนะครับหรือการจะเรียงจากอ่อนไปเข้มจากเข้มมาอ่อนก็ได้เพื่อให้รูปภาพนั้นหรือสิ่งที่เราสร้างขึ้นนั้นหรืองานศิลปะที่เราสร้างสรรค์ขึ้นนั้นเนี่ยมีความลึกมีความสูงหรือมีความต่ำหรืออะไรเงี้ยนะครับลักษณะของตัวงานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับ การใช้ value หรือความอ่อนแก่หรือความอ่อนเข้มได้ด้วยนะครับมันทำให้เกิดแสงนะครับมีแสงเกิดแสงและเงานะครับทำให้เกิดระยะใกล้เกิดระยะไกลของภาพได้ครับ สวัสดีครับ นี้ก็มาพูดถึง space นะครับหรือพื้นที่ว่างนะครับบริเวณที่ว่างเนี่ยก็คือส่วนที่อยู่ รอบรูปทรงนั้นๆนั่นเองหรือว่ารูปทรงนั้นจะน่าสนใจไหมหรือมีความโดดเด่นไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับบริเวณพื้นที่ว่างในบริเวณต่างๆนะครับเพื่อให้ตัวงานเนี่ยมีความโดดเด่นหรือสง่างามเช่นอนุสาวรีย์เนาะเราอาจจะเป็นประติมากรรมที่ลอยตัวใช่ไหมครับก็ตั้งอยู่กลางแจ้งมีความสูงใช่ไหมครับ ก็ เราเห็นแล้วมันดูแล้วมันสง่างามใช่ไหมครับดูพื้นที่ว่างตรงบริเวณนั้นในการจัดวางก็มีส่วน นะครับหรือว่า เจดีย์อย่างนี้ใช่ไหมครับเวลาเราวาดใช่ไหมครับก็ให้มันมีความสูงใช่ไหมครับให้มีความโดดเด่นให้มีความสง่างาม อะไรอย่างเงี้ยครับ การใช้บริเวณพื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดในตัวงานศิลปะก็จะดึงดูดความสนใจหรือความเป็นเอกภาพของภาพนั้นได้ด้วย นะครับลองฝึกดูครับหลายๆรูปภาพแล้วก็ลองนำประสบการณ์เหล่านี้นะครับไปลองใช้กับการสร้างสรรค์งานศิลปะดูครับ ลักษณะของ texture นะครับนักเรียนก็จะเป็นลักษณะ ที่เราเห็นด้วยภายนอกก็ได้ของวัตถุครับ หรือเราสัมผัสพื้นผิวได้นะครับ อาจจะแสดงถึงความรู้สึกหยาบละเอียดขรุขระ มัน ด้านเป็นเส้นเป็นจุด จับดูแล้วสะดุดมือหรือว่าสัมผัสรู้สึกละเอียดอ่อนหรือว่าพื้นผิวเรียบอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นความรู้สึกผิวที่เป็นธาตุที่นำมาประกอบในการสร้างงานศิลปะ หรืออาจจะมองเห็นแล้วก็รู้สึก ที่มันแตกต่างจากพื้นผิวในงานศิลปะที่เราสร้างขึ้นนะครับ ที่เรารู้สึกได้นะครับรู้สึกถึงความแตกต่างของมันทีนี้เราจะเรียกว่าลักษณะของพื้นผิว texture ครับถ้าก็พูดถึง dimension เนี่ยครับหรือว่ามิติเนี่ยมิติก็จะมีความกว้างความลึกความหนาใช่ไหมครับความหนาบางนั่นเองนะครับ ก็ เราก็จะเห็น2มิติที่มีความกว้างและความยาวใช่ไหมครับถ้าเป็น3มิติก็จะมีความกว้างความยาวมีความตื้นลึกมีความหนาบางใช่ไหมครับ มิติเป็นความหมายของรูปร่างนะครับและกินเนื้อที่ในบรรยากาศเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะสร้างผลงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเรา มองถึงคำว่ามิติด้วยนะครับหรือ dimension ด้วยนะครับก็ทำให้ตัวงานศิลปะดูมีความสมดุลมากขึ้นดูมีมิติดูมีความลึกดูมีความหนานะครับก็ดูเหมือนสมจริงมากขึ้นครับอยากให้เรียนลอง ทบทวนดูด้วยนะครับ สวัสดีครับผมจะพูดถึง color หรือสีนะครับ สีเนี่ยก็จะมีแบ่งออกเป็นวงจรสีด้วยกัน3ขั้นด้วยกันนะครับขั้นที่1ขั้นที่2และขั้นที่3ขั้นที่1เราเรียกว่า primary color ขั้นที่2เรียกว่า secondary color ขั้นที่3เรียก tertiary color นะครับ ในขั้นที่1เนี่ยก็จะมีแม่สีที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือสีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง พอเรานำสี3สีเนี่ยนำมาผสมในอัตราส่วนที่ไม่เท่ากันนะครับเดี๋ยวจะพูดใน EP ต่อไปแน่นอนนะครับว่าสีอะไรผสมกับสีอะไรได้สีอะไรนะครับ แน่นอนในสีขั้นที่2เนี่ยเราก็จะได้ สีส้ม สีเขียวสีม่วงนะครับ พอสีขั้นที่3เราก็ได้สีส้มแดงส้มเหลือง เขียวเหลือง ใช่ไหมครับเขียวน้ำเงินแล้วก็ม่วงแดงม่วงน้ำเงินนะครับ พอเราได้สี มาเนี่ยพอรวมกันเนี่ยเราจะได้ทั้งหมด12สีด้วยกันนะครับสีที่1 3สีสีขั้นที่2 3สีสีขั้นที่3อีก6สีก็ได้12สีแล้วก็นำมาสร้างเป็นวงล้อได้นะครับใน color ใน Circle of Color นะครับ ในตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถแบ่งวรรณะสีออกเป็นสีวรรณะร้อนกับวรรณะเย็นวรรณะร้อนเนี่ยเราเรียกว่า warm tone วรรณะเย็นเราเรียกว่า cool tone นะครับ ในตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพูดใน EP ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้น อยากฝากนักเรียนนะครับอยากฝากทุกคนนะครับลองไปทบทวนตั้งแต่เรื่องแรกๆแล้วก็ลองฝึกนะครับตามใบงานที่ผมมอบให้นะครับตามลิงก์ที่อยู่แปะอยู่ใน LINE นะครับลองดูครับว่าเราจะฝึกและเราก็ จะซ้อมของมันเราซ้อมลายเส้นต่างๆนะครับออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับลองดูครับไปเจอกันใน EP ต่อไปครับ
สมเด็จศรีนครินทร์แผ่นดินไทย เราเทิดไว้บนเหนือหัวทั่วสยาม พระบารมีพระศักดิ์ศรี